เพลงเพราะฟังสบายมากมายสาระกับรายการสาระบนเส้นเสียงสวทสตูล
จากสถานการณ์โรคไข้เลือดออกนะคะคุณผู้ฟังตอนนี้ทั่วประเทศเนี่ยตั้งแต่1มกราคมจนถึง8กรกฎาคมข้อมูลจากกรมควบคุมโรคมีผู้ป่วยโรคไข้เลือดออกไปแล้ว 30,000 กว่ารายเสียชีวิตแล้วกว่า20รายค่ะส่วนของสตูลเรานะคะมีผู้ป่วย348รายแล้วก็เสียชีวิตแล้ว2รายซึ่งกลุ่มอายุที่พบสูงสุดคือกลุ่มอายุ 10-14 ปีค่ะรองลงมาเป็นกลุ่ม 5-9 ปีและ 15-24 ปีกลุ่มผู้ป่วยสูงสุดนะคะก็คือนักเรียน197รายรองลงมาคืออาชีพรับจ้างและเกษตรกร จังหวัดสตูลมี7อำเภออำเภอที่ป่วยสูงสุดคืออำเภอมะนังรองลงมาคือควนกาหลงและอำเภอละงูค่ะจากสถานการณ์นี้จังหวัดสตูลจึงได้มีการยกระดับคุมเข้มมาตรการป้องกันโรคไข้เลือดออกค่ะคุณผู้ฟังโดยนายชาตรี ณ ถลางรองผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลรักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลจึงได้มีการเน้นย้ำเริ่มตั้งแต่ส่วนราชการทุกแห่งจะต้องทำแผนกิจกรรมอาสาสำรวจและกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายในพื้นที่สาธารณะของชุมชนอย่างน้อยเดือนละ1ครั้งอำเภอค่ะสนับสนุนหน่วยงานในพื้นที่ดำเนินการควบคุมโรคตามมาตรการ331นะคะ331คือหลังโรงพยาบาลพบผู้ป่วยให้รายงานโรคให้หน่วยควบคุมโรคในพื้นที่ภายใน3ชั่วโมงและให้หน่วยควบคุมโรคกำชับให้อสม.ลงไปกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลายที่บ้าน ที่ชุมชนของผู้ป่วยภายใน3ชั่วโมงนั่นคือ3กับ3ส่วน1นะคะก็คือการส่งทีมสอบสวนโรคเคลื่อนที่เร็วนะคะไปลงพื้นที่ควบคุมโรคภายใน1วันจะได้จำกัดวงแพร่ระบาดได้เร็วขึ้นค่ะนอกจากนั้นจะต้องให้ความรู้การติดเชื้อในผู้ใหญ่แจ้งคลินิกร้านขายยาให้ระมัดระวังในการจ่ายยาในกลุ่ม NSAID นะคะซึ่งเป็นยาที่มีความเสี่ยงต่อผู้ป่วยโรคไข้เลือดออกยากลุ่มนี้เป็นยาบรรเทาอาการอักเสบที่ไม่ใช่สเตียรอยด์นะคะ หลายๆคนอาจจะเรียกยาแก้ปวดข้อหรือว่ายาแก้ข้ออักเสบแต่ว่าทางการแพทย์เขาจะเรียกสั้นๆกันว่า NSAID นะคะซึ่งยาในกลุ่มนี้ก็อย่างเช่นแอสไพรินหรือว่าไอบูโพรเฟนนะคะ นอกจากนั้นในการยกระดับของสตูลเราตอนนี้ก็คือให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่งค่ะสนับสนุนทรัพยากรในการไปควบคุมโรคไข้เลือดออกให้พอด้วยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของยาทากันยุงสเปรย์ไล่ยุงและสเปรย์กำจัดยุงให้ประชาชนกลุ่มเสี่ยงนะคะ อย่างที่บอกว่าจำนวนผู้ป่วยของสตูล300กว่ารายส่วนใหญ่นะคะ197รายเลยเป็นนักเรียนค่ะเพราะฉะนั้นจะต้องให้สถานศึกษาทุกแห่งจัดการสิ่งแวดล้อมในห้องเรียนบริเวณโดยรอบสถานศึกษาให้ปลอดโปร่งนะคะซึ่งนายแพทย์ชัยรัตน์ลำโปนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสตูลท่านย้ำว่ามาตรการ3เก็บป้องกัน3โรคตอนนี้ต้องใช้กันอย่างจริงจังนะคะ เก็บบ้านให้สะอาดปลอดโปร่งไม่ให้มีมุมอับทึบเป็นที่เกาะพักของยุงเก็บขยะกำจัดเศษภาชนะไม่ให้เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ของยุงลายและเก็บน้ำค่ะปิดฝาภาชนะใส่น้ำให้มิดชิดป้องกันยุงลายวางไข่นะคะและที่สำคัญเลยการป้องกันที่ดีที่สุดค่ะคุณผู้ฟังคือการป้องกันไม่ให้เรานั้นถูกยุงกัดนะคะเพราะฉะนั้นร่วมกันทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลายไม่ว่าจะเป็นในบ้านของเราในชุมชนของเรานะคะจะได้ป้องกันลูกๆหลานๆแล้วก็ตัวเราช่วงที่มีการระบาดแล้วเราต้องเฝ้าระวังกันอยู่ในตอนนี้นะคะ
เพลงเพราะฟังสบายมากมายสาระกับรายการสาระบนเส้นเสียงสวท.สตูล